สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง Champ Life Review นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำผัดกะเพราหมูสับอร่อยๆสูตรของแชมป์เลยนะครับ เพื่อนๆเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ไปดูกันครับ ครับ วัตถุดิบในวันนี้นะครับ ก็จะมีอย่างนี้นะครับ อันแรกก็จะมีกระเทียมแล้วก็พริกนะครับ พริกขี้หนูนะครับ แล้วก็มีในส่วนของหมูนะครับ หมูสับ ใบกะเพราครับ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำมันหอย น้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทำแล้วจะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เอาพริกขี้หนูกับกระเทียมนะครับ มาตำในครกก่อนนะครับ ครับ อันนี้เราก็ตำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำแค่ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ แค่พอประมาณนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาไปผัดในกระทะนะครับ ครับ เปิดแก๊สเลยครับ รอกระทะร้อนสักแป๊บหนึ่งครับ จากนั้นเติมน้ำมันนะครับ ตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ ใส่พริกกระเทียมที่ตำเสร็จเลยนะครับ ครับ ทำการผัดพริกกระเทียมนะครับ ให้ทั่วนะครับ หอมเลยนะครับ เดี๋ยวผมเติมน้ำปลาไปนิดนึง กลิ่นหอมนะครับ ครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ เรา ผัดเครื่องผัดก่อนเลยนะครับ จะได้หอมนะครับ ครับ หลังจากกระเทียมที่ผัดกับพริกเนี่ยได้ที่แล้วนะครับ ก็เติมหมูลงไปเลยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าหมู ให้ทั่วเลยครับ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะครับ ผมจะเติมซีอิ๊วขาวปรุงรสนะครับ แล้วก็มีน้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ น้ำตาลครับ ก็ใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ทำการ คลุกคนให้ทั่วเลยนะครับ ให้เครื่อง ปรุงต่างๆนะครับ เข้าไปในเนื้อของหมูนะครับ นี่นะครับ นี่เริ่มสุกแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ครับ ในส่วนของการปรุงนะครับ ก็ปรุงได้ตามใจชอบเลยนะครับ ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ สุกแล้วนะครับ จากนั้นผมใส่ใบกะเพราเลยนะครับ ครับ ก็คลุกใบกะเพราเลยครับ กลิ่นจะได้หอมๆนะครับ นะครับ ระหว่างนี้ก็ เบาไฟได้แล้วนะครับ เพราะตรงนี้เดี๋ยวสุกแล้วครับ เพราะว่าหมูเราสุกแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โห กลิ่นหอมมากเลยครับ นี่ลงจานเลยครับ โอ้โห สุดยอด นะครับ นี่ครับ ผู้ใหญ่ทานได้ครับ เด็กก็ทานดีครับ อันนี้เด็กก็ทานได้นะครับ แต่เผ็ดหน่อย นะครับ นี่แจ๋วเลยครับ เรียบร้อยครับกับเมนูนี้ ครับ เสร็จไปอีกหนึ่งเมนูนะครับ ผัดกะเพราหมูสับนะครับ สไตล์ Champ Life Review นะครับ วันนี้นะครับก็ทำให้ดูแล้วครับ เพื่อนๆสามารถทำได้แล้วก็สามารถปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะครับ เป็นวิธีการที่ ทำผัดกะเพราซึ่งเป็นอาหารที่เราทานอยู่เป็นประจำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ